ย้อนเส้นทางรักโบเบญจวรรณ ก๊อตจิรายุก่อนจบรัก 10 ปี เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับเศร้าไปตามๆกันหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือถึงการเลิกรากันของดาราสาวโบ เบญจวรรณและดาราหนุ่มก๊อตจิรายุถึงขั้นลบรูปคู่ในไอจีออกซึ่งหลายคนจะทราบดีว่าทั้งคู่เป็นคู่รักที่หลายๆคนอิจฉาเพราะความน่ารักของทั้งคู่ทำแฟนคลับชอบเข้ามาแซวกันอยู่เสมอโดยเฉพาะความคลั่งรักของหนุ่มก๊อตจิราย ล่าสุดโบเบญจวรรณได้มาเปิดใจทั้งน้ำตาผ่านรายการแฉยืนยันถึงความสัมพันธ์ขณะนี้ที่จบลงแล้วซึ่งเธอเผยว่าเพิ่งได้มีการคุยถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองคนก่อนที่จะเข้ารายการ ยังไม่ได้หยุดรักและไม่ได้อยากเลิกแต่ไม่รู้ว่าจุดพลิกผันความสัมพันธ์อยู่ที่ตรงไหนตอนนี้ยังสับสนมึนๆอึ้งๆอยู่ซึ่งทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปหลังกลับจากจบทริปเที่ยวต่างประเทศ แต่ทั้งนี้ไม่ขอลงรายละเอียดและไม่รู้ว่าในอนาคตจะเป็นยังไงต่อไป สำหรับเส้นทางความรักของทั้งคู่เริ่มต้นเมื่อ 10 ปีที่แล้วฝ่ายชายนั้นชื่นชอบผู้หญิงสวยที่ทำกิจกรรมหลากหลายและโบก็ตรงตามสเปคทำให้ก๊อตถึงขั้นเป็นแฟนคลับติดตามใน IG และให้น้องที่รู้จักกันมาขอเบอร์ให้ จนกระทั่งได้มาเล่นละครด้วยกันก๊อตก็เริ่มรุกจีบด้วยการชวนโบไปออกกำลังกายและอาสาเป็นเทรนเนอร์ให้จนได้ออกเดทกัน หลังรู้จักกันมาได้สักพักฝ่ายชายจึงได้สารภาพรักขณะมาส่งที่คอนโดทำเอาฝ่ายหญิงรู้สึกเซอร์ไพรส์เพราะรู้มาตลอดว่ากำลังถูกจีบแต่ก็ไม่คิดว่าฝ่ายชายจะเอ่ยปากบอกกันตรงๆก่อนที่ต่อมาจะเอ่ยปากตกลงคบกันเป็นแฟน โบบอกว่าแรกๆก็สวีทมากมีทั้งดอกไม้ตุ๊กตาของขวัญแต่แค่เดือนเดียว หลังจากนั้นก็ไม่มีอีกเลยแต่ก็เข้าใจได้เพราะก๊อตมองว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร ซึ่งในช่วงแรกที่คบกันก็มีทะเลาะกันบ้าง ด้วยความที่ทั้งคู่มีอีโก้และทิฐิสูงชอบเถียงกันจนกว่าจะรู้สึกว่าใครชนะแต่เมื่อคบกันไปนานๆก็เริ่มเข้าใจว่าต้องปรับตัวกันยังไงเข้าใจว่าการที่จะต้องอยู่กับอีกคนนึงแล้วยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นจริงๆมันต้องทำยังไง ทำให้คบกันมาอย่างยาวนานเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งครบรอบความรัก 10 ปีของทั้งคู่โบเบญจวรรณได้โพสต์คลิปวิดีโอสั้นๆเป็นรูปคู่ในแต่ละปีพร้อมช็อตสวีทหวานเขียนแคปชั่นว่า Happy 10th Anniversary กับ My Love Love You นะเนอะต่อมาก๊อตจิรายุได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับเป็นรูปอีโมจิหัวใจสีแดงและสาวโบก็ตอบกลับด้วยรูปหัวใจสีแดง เช่นเดียวกันทำเอาหลายคนลุ้นให้เข้าประตูวิวาห์โดยเร็วแต่ล่าสุดก็ทำเอากองเชียร์ต้องใจแป้วว่าตกลงคู่นี้เลิกกันหรือแค่งอนกันเพราะฝ่ายหญิงลบรูปคู่จนหมดเกลี้ยงส่วนฝ่ายชายยังไม่มีการลบรูปใดๆแต่มีการเขียนแคปชั่นบอกลาโซเชียลซึ่งแฟนๆก็ได้แต่หวังว่าจะเป็นแค่การเข้าใจผิดหรือน้อยใจกันและพร้อมใจคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้ทั้งสองคนเพราะเสียดายเวลาที่คบหากันมานาน